หลายๆคนคิดว่าการเทรดทองมันยากไม่รู้ว่าจะเข้าจุดไหนดี เดี๋ยววันนี้เต้ยจะ backtest ให้ดูค่ะ
คุณมีความฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยการเทรดทองใช่ไหม โอกาสมาถึงแล้ว คอร์สจับมือทำเทรดทองเป็นสำหรับมือใหม่ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง สิงหาคมนี้วันที่ 28-29 เรียนออนไลน์ เจาะลึกเทคนิคและพฤติกรรมเฉพาะของกราฟทองคำที่ไม่มีเทรดเดอร์คนไหนบอกคุณ และในวันที่ 31 เจอกันที่หาดใหญ่ เราจะพาคุณจับมือทำให้คุณกลับไปกลายเป็นเซียนเทรดทอง มาร่วมสร้างอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกัน ลงทะเบียนวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษ เราเชื่อในตัวคุณ และคุณเชื่อในตัวเองหรือยัง
ตรงนี้เราเจอ demand zone นะคะ ก็จะวาง demand zone เอาไว้ ซึ่งหากว่าใครเรียนทองคำไปนะคะ ก็จะรู้ว่าตรงจุดนี้เป็น demand นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของคอร์สทองของเรานะคะเดี๋ยวเราจะวางออเดอร์กับเก็บกำไรนะคะ1ต่อ1ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรา run กันต่อนะคะ Take profit ที่ demand zone ชุดนี้เรียบร้อยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่ามีการสร้าง demand ใหม่ด้วยนะคะ ราคาเนี่ยสร้างรูปแบบทำให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเต้ยจะขยับโซนขึ้นมาตรงชุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ที่เพิ่งเกิดล่าสุดเลยเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในคอร์สที่เกี่ยวกับ Demand Supply Mastering Supply and Demand Zone ก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับภาพเหล่านี้อยู่แล้ว ทุกคนจะรู้ว่าเป็นจุดที่เราสามารถเข้าเทรดได้นะคะ แล้วถ้าใครที่เรียนกับเรานะคะ จะรู้ว่าตรงจุดเนี้ยภาพแบบเนี้ยคือสวยมากเนาะ ก็วางไม้ได้เลยค่ะ โดยปกตินะคะ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยระยะประมาณเนี้ย1ต่อ1เกิน1ต่อ1คือได้เลย แล้วก็ SL เอาวางไว้ใต้โซนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา run กันดูค่ะ ราคากลับมาที่โตเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเปิดไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง Take Profit เรียบร้อยค่ะแล้วต่อมาตอนนี้ไม้นี้ Take Profit ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเริ่มเห็นพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีโอกาสจะเกิดเป็นพฤติกรรมทองนะคะ เดี๋ยวเต้ยขอลองดูหน่อยนะ ว่าราคานะคะจะเป็นพฤติกรรมทองนะคะทำให้เต้ยเนี่ยสามารถที่จะ หาจุดเข้า sell ข้างบนได้หรือเปล่านะคะ ขอวางคร่าวๆแล้วกันเนาะปึ้งที่ 2470 นะ เดี๋ยวเต้ยจะ sell ที่ 2470 ค่ะระยะ 11 แบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราลอง run กันดู ปรับตัวลงมา take profit เรียบร้อยค่ะ นี่คือพฤติกรรมทองภาพนี้ ตรงนี้มี demand นะมี demand อยู่ข้างล่างชุดนี้ 1 ชุดนะคะ ก็เดี๋ยวเต้ยจะวางไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าชุดที่เป็น demand เนี่ย เราจะเทรดทุกจุดเลยถ้าหากว่าหน้าเทรด buy ของเราได้เปรียบนะคะ โดยที่ SL ก็จะวางไว้ใต้โซนประมาณนี้อย่างน้อยๆก็ระยะนะคะ1ต่อ1เดี๋ยวเราลองมากันดูว่าเป็นยังไงนะคะ แผนนี้ของเรา โอ้โห แผนนี้นะคะ ราคาเนี่ยหลุดลงไปโดน SL นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ในกรณีนี้ถ้าอยู่ในคอร์สทองนะราคากลับมานะคะ เห็นไหมว่ามีแท่งเทียนที่เป็นลักษณะบอกว่าเป็น bullish reversal bar ทำไงคะ นักเรียนในคอร์สของเราวางไม้ใหม่ค่ะ คือเราจะเข้านะในไม้ต่อไปเลยนะ ไม้ต่อไปที่เป็นแท่งเปิดของแท่งถัดไปโดยที่ SL อ่ะก็จะอยู่ใต้สวิงนี้นะคะ ที่ราคาเนี่ยลงมานะคะ เราเรียน SL ของเราแต่ว่ากลับไปปิดบวกใช่ไหมคะ เราก็จะเทรดกันต่อ มาเรามาดูกันนะ 2,600 ไปได้ไหม ตามกลยุทธ์ที่เราเทรดกันเลยนะคะ 2,600 นะคะ เดี๋ยวเรา run กันดูค่ะ Take Profit เรียบร้อยค่ะ ทุกคนนะสำหรับไม้นี้นะคะหลังจากที่ราคานะขึ้นมา Take Profit นะคะ เราเห็นว่าราคานะคะ ตอนนี้มีการสร้างรูปแบบนะคะ เป็นคล้ายๆ หน้าตาเหมือนจะเป็นคอร์สทองอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลองกาง Fibo ดูก่อนนะคะ เผื่อว่าราคาจะขึ้นไปเป็นคอร์สทองจริงๆนะคะ ดูซิว่าจุดระยะที่น่าสนใจอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ตรงนี้ขอเป็น 2477 ตรงนี้ค่ะนะ เรื่อง Fibo แบบนี้นะคะ การ Fibo แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครมาเจอกันนะคะได้เรียนกับเต้ยเนี่ยเต้ยจะสอนเรื่องนี้ให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณได้เรียนในรอบนี้ด้วยนะคะถ้าหากว่าใครมาเรียนกับเต้ยนะอันนี้เรา sell ตรงนี้นะคะ ขอระยะ SL นะคะ ขอระยะ SL ประมาณ 1,500 1,500โดยประมาณแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะโดยประมาณนะคะ1ต่อ1อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลุดลงไปเลยนะคะ หลุดลงไปเลยทำยังไงคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้เนี่ยหลุดลงไปไกลหรือเปล่านะหลุดลงไปเลย หมายความว่าข้างบนเนี่ยถ้าราคาไม่ขึ้นไปไม่ได้เทรดก็ mark ทิ้งไว้ถ้าราคากลับไปอีกครั้งหนึ่งเราจะเทรดกันตรงจุดนี้ ทีนี้ราคาสร้าง supply ไว้ให้เราค่ะ ตรงนี้คือ supply นะ ราคาสร้าง supply ไว้ให้เราเทรดนะคะ เดี๋ยวเรามาวางไม้กันนะคะ ถ้าราคากลับมานะคะ เดี๋ยวเราจะเทรด sell ขอวางไม้ก่อนนะปึ๊บSL นะคะ TP เท่ากันระยะ R 1ต่อ1ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงเนาะแล้วก็มีการปรับตัวลงไปนะคะ จากตรงนี้จะเห็นว่าขึ้นไม่ถึง supply แล้วก็ลงไปเลย ถ้าหากว่าเราดูตรงนี้อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมทองเหมือนกันเนาะแต่ว่าตรงนี้ราคาลงมาไม่มีจุดให้เข้าเทรดเนาะเต้ก็เลยไม่ได้อัปเดตว่าตรงนี้มีพฤติกรรมทองนะ จะต้องแบบลงมาแล้ว buy ตรงนี้ไม่มีโซนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะ buy จริงๆอ่ะต้อง buy ที่ระดับข้างล่างเนาะแต่จะยังไม่วางไม้ละกันนะคะ เพราะว่ายังไม่เห็นรูปแบบที่ชัดเจน เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ราคาสร้างรูปแบบอะไรคะเนี่ย ก็เป็นรูปแบบที่เราน่าจะคุ้นเคยนะคะ สร้าง demand ไว้ให้นะคะ แล้วถ้าหากราคาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้ามี demand อีกนะ เดี๋ยวเราจะ mark demand เอาไว้ มี demand ด้วยนะคะ สรุปคือตรงจุดนี้นะคะก็เป็น demand นะคะ ราคาสร้าง demand เอาไว้นะคะ โดยปกติแล้วเต้ก็จะเทรดเหมือนกันนะ ตรงจุดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาวางไม้นี้กันก่อนดีกว่า วางไม้ buy นะเอา SL ไว้ใต้โซนนี้แล้วก็ TP ประมาณ1ต่อ1 Take profit เรียบร้อยค่ะ แล้วเราไปกันต่อ เจออะไรอีกบ้าง ตอนนี้ตรงชุดนี้นะคะ เหมือนราคาเนี่ยจะทำรูปแบบของพฤติกรรมทองนะคะ สามารถที่จะมองหา sell ได้ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไป หา sell ได้แถวไหนได้บ้างตรงนี้จะมีขอบนี้นะคะที่หา sell ได้ จริงๆข้างล่างนี้นะคะ127อีกจุดหนึ่งก็คือ sell ได้เหมือนกัน ตรงนี้นะคะมี supply zone จุดนี้ก่อนสั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไป sell ข้างบนต่อ ซึ่งข้างบนเนี้ยก็เป็นกรอบ sell เหมือนกันนะคะ ข้างบนเป็นกรอบ sell เหมือนกัน เดี๋ยวเอากรอบล่างก่อนแล้วกันนะ มีพฤติกรรมทองให้เราเข้าเทรดนะคะทุกคน ราคามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ take profit ค่ะ โอ้โห take profit แล้วนะคะทุกคน รวดเร็วมากนะคะ take profit เรียบร้อยสำหรับแผนนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมทองเนาะ ใครอยากจะเรียนนะ ตรงนี้เนี่ย คุณจะได้เรียนวิธีการวาง Fibo แบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างละเอียดเลยนะ เทคนิคนี้เป๊ะมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันต่อ ตรงนี้นะคะ อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะ อีกไม้หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว วางระยะ SL นะคะ ตรงนี้สัก1,600ไปกันต่อปึ๊บ เปิดไม้เรียบร้อยค่ะทุกคนเห็นไหม กรณีอย่างเงี้ยพอราคาเนี่ยเริ่ม sideway ใช่ไหมเริ่มพักตัวแล้วก็เริ่มไม่ชัดเจนนะแล้วอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีการสร้างโครงสร้างใหม่นี่มีการสร้างโครงสร้างใหม่นะโดยปกติแล้วนะคะเราจะปิดเท่าทุนถ้าโครงสร้างใหม่หมายถึงอะไรนะคะโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอลักษณะราคานะคะเขา มีโครงสร้างชุดใหม่เกิดขึ้นอย่างตรงนี้นะคะก็คือย่อนะคะแล้วก็มีการสร้าง demand ขึ้น ย่อลงมานะคะแล้วก็ขึ้นใหม่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะโดยปกติเราก็จะต้องย่อแล้วก็ buy ต่อขึ้นไปตรงนี้นะคะราคายังอยู่ใน supply เราจะไม่ buy ขึ้นไปเราจะรอให้ทะลุ supply ขึ้นไปก่อนแล้วก็ถ้าราคาปรับตัวเข้ามาที่ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าปิดเท่าทุนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะปิดเท่าทุนนะคะเราจะไม่ได้ปล่อยให้ราคาเนี่ยมันเตลิดไปไกลหรือแบบใช้เวลาตรงนี้นานนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูถ้าสมมติว่าเราไม่ปิดเท่าทุนใช่ไหม ถ้าเราไม่ปิดเท่าทุนถ้าเราปล่อยตามแผนจะเป็นยังไงเห็นไหมก็ SL นั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ปิดเลยแล้วมัน SL นะเราจะได้จุดเข้าเทรดใหม่ค่ะซึ่งมันเกิด ตอนที่ราคาเนี่ยชนะ supply ขึ้นไปก็เลยทำให้เราได้ demand นั่นเองคือ supply เนี่ยถูกทำลายเรียบร้อยตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมตรงนี้เห็นไหมคะแล้วก็เราได้โซนตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าราคาปรับตัวย่อมาเราก็จะพิจารณา buy ที่แถวนี้ด้วยนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตรงชุดนี้นะคะราคาสร้างเป็น demand ด้วยหรือเปล่านะคะต้องรอดูอีกหนึ่งแท่งก่อนโอเคเป็น demand นะคะดังนั้นเนี่ยตรงชุดนี้จะเป็นจุดที่เราเนี่ยจะพิจารณาเข้าเทรด buy นะคะทีนี้ถ้าหากว่า demand เนี่ยมันมี2จุดอยู่ใกล้ๆกันนะคะเราสามารถที่จะวาง buy แบบนี้แบ่งความเสี่ยงเข้านะคะทั้ง2ออเดอร์แบบนี้ได้นะคะแบ่งความเสี่ยงกรอบบนอันนึงแล้วก็ขอบล่างอันนึงแบบนี้ได้โดยที่ขอบบนเนี่ยระยะ SL สามารถที่จะวางไว้ใต้ demand ของกลุ่มข้างล่างที่เราเห็นตรงจุดนี้ได้นะคะแล้วก็เอา SL นะคะมาวางไว้ใกล้ๆกันเลยแต่ทีนี้จะทำให้เราเนี่ยได้ไม้ล่างนะคะคือจะได้เปรียบเพราะว่าระยะ RR เนี่ยก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะได้เปรียบตรงจุดนี้นะคะลองดูนะตอนนี้จะเป็นยังไงลอง เปิดกันดู โอ้โห ราคาสร้าง demand ใหม่นะคะ โทษทีนะทุกคน ขอกลับไปอีกนิดนึงนะคะ ราคาสร้าง demand ใหม่โดยปกติแล้วตรงจุดนี้นะคะ ถ้าราคาสร้าง demand ใหม่เป็นไงคะ เราจะยกเลิกแผนนี้เพราะว่าจะไม่ได้ออเดอร์นะคะ แล้วเราก็จะตามขึ้นไป นะคะ เราก็จะต้องเข้าเทรด buy demand ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราวางไม้ buy ตรงนี้กัน ซึ่งไม้นี้นะก็เป็นไม้ที่เต้ยได้เข้าเทรดแล้วก็มีส่งภาพให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ โดยปกติก็จะเป็น RR 1 ต่อ 1 ประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ย high อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะวางอย่างน้อยๆเก็บกำไรประมาณ high เดิม หรือว่าราคาต้านเดิมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันราคาเปิดไม้แล้วก็ take profit เรียบร้อยนะคะ ปกติเต้ยจะเทรดทองก็คือเทรดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ TP เรียบร้อย demand นี้นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นไปนะ ปกติแล้วนะ เราก็จะ เอาออก แต่ถ้าหากว่าเป็นเทรนขาขึ้น ราคาใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยเทรนขาขึ้นเราจะยังคงเก็บ demand นี้เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็สามารถที่ยังใช้ต่อได้นะคะ ราคาโอ้ทุกคน 2477 ของเรานะ เราลืมไปอัปเดตเลย 2477 ที่เราบอกว่าขอ mark เอาไว้ก่อนแนวต้านนะคะ เห็นไหม เพราะว่าถ้าราคากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะพิจารณาเทรดเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะ ลืมนะคะลืมพาทุกคนมาวางไม้เลย เพราะราคากลับขึ้นมาถึงแบบนี้ปกติเราก็ต้องวางไม้ด้วยนะคะ ปกติก็ต้องวางไม้ด้วยนะคะ เราจะต้องวางไม้เทรดเหมือนกันแบบนี้นะคะ หมายความว่าตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะ take profit ไปอีกหนึ่งจุดนะคะ ราคาสร้างรูปแบบของพฤติกรรมทองนะคะ เดี๋ยวเราลองกาง Fibo ดูว่าจุดเข้าเทรดนะคะ ที่น่าสนใจจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ โอ้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะวางไม้แถวนี้นะคะ แถวนี้อยู่ที่ 2441 พันจุดละกันนะคะ แล้วก็ TP สักพัน ราคาเหมือนจะสร้างรูปแบบนะคะ เป็น QM buy เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มี demand ด้วย แถวนี้เห็นไหม แล้วก็มี demand ด้วยนะ มี demand ตรงนี้ 1 จุดเป็น QM นะ แถวนี้มี QM ด้วยนะคะ มี QM buy ด้วยนะคะ กรอบนี้เนาะเดี๋ยวเราเอา Fibo ออกนะคะ ลองวางออเดอร์เทรดกัน ประมาณนี้นะคะ1 1 เดี๋ยวลองดูนะคะ โอ้โห สักครู่นะทุกคนขอกลับไปดูตรงจุดนี้อีกนิดนึงนะคะเหมือนราคาจะเด้งแล้ว TP นะทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เด้งแล้วก็ TP นะ อันนี้น่าจะเป็นข่าวน่าจะมีข่าวด้วยนะคะ เด้งแล้วก็ TP แล้ว แล้วก็ค่อยเทลงนะคะ อันนี้ดูใน M5 นะคะ ก็จะเป็นภาพที่ราคานะคะ ปรับตัวมาแล้วก็ take profit เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะทุบลงเมื่อกี้นะ ภาพนี้ก็คือ TP เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมแต่ออเดอร์นะคะ เด้งขึ้นนะ แล้วก็ take profit เรียบร้อยค่ะอันนี้อีกหนึ่งไม้นะคะ สวยงามสวยงาม ข้างล่างเนี่ย ถ้าราคาลงไปอีกรอบนึงยังใช้ได้อยู่นะ ยังเป็นพฤติกรรมทองอยู่ยัง buy ได้อยู่นะคะเรามาดูกันนะ โอ้ยลงมาแล้วนะคะ รีบมาก เปิดออเดอร์เรียบร้อยค่ะทุกคน เปิดออเดอร์เรียบร้อยค่ะ จะเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อ โอ้โห take profit อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เทคนิคที่ได้ใช้เทรดเป็นประจำนะคะสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดทองเห็นไหมคะทุกๆจุดที่ราคาเดินทางไปอ่ะถ้าเรารู้ว่าตรงจุดไหนมีพฤติกรรมที่เราเทรดได้นะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเห็นจุดเข้าเทรดแบบนี้นะคะสนุกไหมคะ สนุกเนาะเนี่ยแค่นี้เลยนะคะเรื่องของการวาง Fibo สำคัญไหมถ้าหากว่าเราอ่ะยังไม่เชี่ยวชาญในการวาง Fibo อ่ะช่วงแรกๆก็ฝึกมองแค่โซนแค่แนวรับต้านก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราใช้ Fibo เป็นก็จะทำให้เราได้เปรียบนั่นเองนะคะเป็นไงกันบ้างคะง่ายนะคะสำหรับการวางแผนเทรดทองแล้วก็การที่เวลาเราวางแผนแบบนี้จะบอกว่าเวลาเต้ยวางแผนเทรดเต้ยจะรู้ว่าตรงจุดไหนอะเทรดได้ตรงจุดไหนเทรดไม่ได้นะคะโดยที่เราก็โฟกัสที่กระบวนการโฟกัสที่เทคนิคขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการมานั่งชม backtest ของเต้ยในวันนี้นะคะแล้วถ้าหากว่าทุกคนอยากมีกลยุทธ์แบบนี้เข้าใจวิธีการวางไม้การเทรดแบบนี้สามารถมาเรียนกับเต้ยได้นะคะจับมือทำเทรดทองเป็นค่ะสอนออนไลน์นะคะ2วันเต็มๆวันที่28และ29และสามารถมาเวิร์กช็อปนะคะมาเจอกันแล้วก็พาเวิร์กช็อปกันได้ตลอดทั้งวันนะคะตั้งแต่เช้านะคะเริ่มแต่9โมงถึง5โมงเย็นวันที่31สิงหาคมครั้งนี้เราเจอกันที่หาดใหญ่ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น และก็เป็นที่สนใจของคนไทย ตลาดของทองคำมีความผันผวนของราคาสูง การมีความรู้ที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดทองคำ BRAVO Trade Academy เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เราจึงมีโครงการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดทองคำทั่วประเทศ โดยครั้งนี้เป็นโอกาสของคนหาดใหญ่และชาวภาคใต้ ที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจตลาดทองคำอย่างลึกซึ้ง ภายในงานคุณจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ โซนทำเงินที่กองทุนใหญ่ๆ ใช้ในการเข้าเทรด Demand และ Supply Zone ที่จะสอนอย่างเข้มข้น การดูแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง เคล็ดลับในการเลือกแนวรับแนวต้านที่ดีที่สุดในการเทรดทองคำ The Best QM Zone พร้อมเคล็ดลับในการใช้ QM เทรดทองโดยเฉพาะ พฤติกรรมของกราฟทองคำที่พบเจอและทำเงินได้บ่อยที่สุด งานนี้เราจะเริ่มต้นเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 29 สิงหาคม และวันที่ 31 สิงหาคม ที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เราจะมีการเวิร์กช็อปทั้งวันโดยจับมือทำจริง คุณจะกลับบ้านไปเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดทองคำที่เชี่ยวชาญแน่นอน ใครสนใจรีบทักหาแอดมินก่อนที่นั่งเต็มนะคะ